อุมารุบักช็อปร้านบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass Ready เติมเลย แถมยังมีบริการกดผล Blox Fruits และบริการกด game pass ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่ง rate บริการ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง rate ราคาเงินม่วง สนใจใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย
เฮ้ย รอแล้วรออีกรอจน แหม <laughs> ก็รอจนแบบไม่รู้ว่าจะรออะไรนักหนานะ ก็สวัสดีด้วยนะครับเพื่อนที่เข้ามารับชมช่อง LAZLO นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า A Universal Time ครับ ใช่ครับ A Universal Time นะครับ วันนี้ผมจะมาคุณไปเล่น A Universal Time อ่าย้อนยุคนะครับ ก็คือยุคเก่าหงำเหงือกนะครับนะเพียงแค่ทำตามผมนะครับนะ อ่า ตอนนี้มีแอดมินทำงานอยู่เท่าไหร่เนี่ย ศูนย์คนเหรอฮะ โอเคห้าคน <laughs> เร็วดีนี่ <laughs> เร็วดีนี่ทำงานได้ตั้งห้าคนนะปุ๊บ โอเค ตามผมมาเลยนะ กดตามผมมาปุ๊บ กด join group ไปด้วยถ้าเป็นไปได้นะครับ เพื่ออยู่ใน Universe Time Universe Time Studio นะครับนะเลื่อนมาข้างล่างจะเห็น map นะครับนะ นะครับ ใครคิดถึงก็กดเข้าไปนะครับนะมันเป็น map อะไรนะครับ เป็น map เกี่ยวกับ Universal Time นะครับนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ โอ้ความคิดถึงนี้หายแน่นอนนะครับโอ้เข้าเกมมาก็จะมีคนอยู่แล้วเนาะ ดูดิ เหมือนเหมือนอะไรไหมเหมือนอะไรไหม โคตรคิดถึง <laughs> ถ้าเดินอีเอ่อแอนิเมชันก็จะไม่มีนะครับนะ แต่สคริปต์ทุกอย่างก็มีแหละนะครับนะ ดูดิ ต่อยยังไม่ได้เลยท่านผู้ชม ต่อยยังไม่ได้เลย เห็นไหมเอ้ยมีเสียงไหม อ๋อผมลืมเปิดเสียง นี่ผมสามารถปิดเสียงเพลงได้ด้วย เห็นไหม <laughs> Potato Mode Camera Shake รู้สึกมีคนมี stand เปล่าวะ อะไรอะอะไรอะ เอ้าดีโอ เฮ้ยมีดีโอด้วยเฮ้ยได้แบบวิดีโอด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้ยินเสียงคนปัก stand ชีส มี stand ด้วยเหรอ เฮ้ยไม่ต้องมาเข้ามาใกล้ นี่ไงโลกะ เอ้ยมีโลกะด้วยเว้ยโอเคเกม ผมต้องหาของของก่อน เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรไหม ผมซูมเข้าไปได้ มีเงิน แต่ไอตรงนี้มีแวมไพร์ดีโอ ผมว่าใน shop สามารถซื้อของได้นะ นะเออ ไปดิ แอนิเมชันการเดินโคตรบือเลยเว้ย ซื้อของได้ไหมครับเอาได้ไอโลพันหนึ่ง แพงจังวะ แพงจังวะมีตังค์เท่าไหร่วะเนี่ย ผมมีตังค์สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวค่อยไปเก็บเอานะครับ เอ้ย เฮ้ย ใครมันเปิดเสียงอะไรวะ เปิดได้ไงวะ How ผมต้องปิดเสียงเลย มันเปิดเสียงเพลงได้ไงวะ เออ ไม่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 นี่ไง เฮ้ย เจอทูนสแตนแล้ว ขอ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  is อืม ปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย ผมมี ผมได้แหละ ability โชว์ไม่ได้ด้วย อ่ะอย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ใช้สแตนไม่ได้อ่ะ ฮะ โอ้เย่ แต่บางคนผมเหมือนได้ยินเสียงสแตนอ่ะ เออ กิ้งก็ไม่ได้ท่านผู้ชม แต่อย่างน้อยก็ได้เล่นอยู่ดีวะ <laughs> เปียว ปัก โอ้ไม่มีสแตนนะ เฮ้ยมันนี่ไง ใครมันเต้นอะไรวะ เหมือนมีคนได้สมุกแดนเลย เนี่ยตรงนี้มีคนทำให้เลือดลดด้วยด้วย ผมต่อยไม่ได้อะท่านผู้ชม ผมต่อยไม่ได้ They said early May on early June <laughs> พวกเขาพูดว่า เอ่อ ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ๆมิถุนาก็จะเปิดอยู่แล้ว เครียดแค้นแอดมิน พูดไปทำอะไรไม่ได้ เศร้า But it coming out this month อันที่ผมมีอะไรอยู่เนี่ย อ๋อ ผมมีไฮเฟนจีน อ๋อ บอกด้วย โอเค แจ๋ว โอเค กินเลย ของหายปะเนี่ย เอ้ย ไม่หาย แจ๋ว อ้าวผมไม่ได้อะไรเลยวะ แต่ผมมีตังค์เยอะละ ผมมีตั้งหมื่นสี่โอ้โห รวยจัดเลย โชว์ป่าไปทีนึงดิ เฮ้ย อ๋อดีโอดีโอนึกว่ามีคนมี Stand ถ้ามีคนมี Stand ก็เกินไปนะ <laughs> เหนียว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  สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอสุ่มของหน่อยครับ นี่ โอ้ที่ตัวอื่นยังมีเหมือนเดิมเลยอะ ขอตัวที่มันเสกได้ปะอะไรก็ได้ อะไรได้อะไรนะ ไม่บอกด้วยนะ A กับ D เฮ้ย กดตัว N กดตัว N อนุบิส อ้าว ไม่มีแอนิเมชันแย่ แย่สุดเลยก็คือไม่มีแอนิเมชัน เบลอ This game This game broke มันก็ broke สิ ยังไม่เสร็จเลย อันนี้แค่อันเก่าไง ฝรั่งบ่นครับบ่นใหญ่เลย <laughs> บ่นบับโบย ปักธนูโชว์ไปอันนึง จังหวะนี้ต้องมาแล้วของดีอ่ะ อืม เอ๊ะอนุบิเยล ข้าเบื่ออนุบิจังเลย เออเอา มันสี่ stand ไม่ได้เหรอท่านผู้ชมแล้วผมได้เคซี่เลมอน เดี๋ยวไปต่อยกับดีโอดีโออยู่ข้างล่างหายไปไหนวะเอาอยู่นี่ ผมมาต่อยทีละสามสิบอุ้ยอุ้ยเอ้ย เอ้ย เกินนะเกินนะโกงนะโกงนะ เออเล่นอย่างนี้นะจำไว้ดีโอเล่นอย่างนี้นะได้เดี๋ยวรอเกมเปิดก่อน เดี๋ยวรอเกมเปิดก่อน เดี๋ยวรอเกมเปิดก่อน จะเอาเคียวริปเปอร์มาทุบหัวมัน มันฆ่าผม เอ๊ะไม่มีแบบ stand อะไรที่ใช้ได้เลยเหรอ แย่ฮะงั้นเราก็เดินสำรวจ black market ก็ยังใช้ได้ปกตินะท่านผู้ชมดูดิ ดูดิสคริปต์ยังอยู่อยู่เลย สคริปต์ยังอยู่ ส่วน stand storage ยังใช้ได้ไหมได้ stand storage ยังใช้ได้ เอาไม่ใช่ตรงนี้ เนี่ย <laughs> นี่ไง ตรงโน้นโคลอเซียมไปดูดีกว่าไหม เผื่อมันมีอะไรโผล่มา ซอมบี้ซอมบงซอมบี้เผื่อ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 เฉยเผื่อมันโผล่มา พิงเกิล พิงเกิล พิงเกิลดัมมี่อ่ะดูแล้วดูดูดิ ดูดวงจันทร์ดิท่านผู้ชม <laughs> เบอร์ เอ้ามีอัน โอ้โห สกิมเกอร์ กดอะไรไม่ได้เลยวะท่านผู้ชม broken stand ของแท้เอาผมอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวซะละ อ่ะข้างบนนี่เป็นใครนี่ เขาเรียกเต็มของใครจำได้มีถ้ำเอาถ้ำยังอยู่เอ้ย ไปคุยกับอันนั้นดีกว่า แกตเต๋อแกตเต๋อไงแกตเต๋อ ลุงครับผมขอมาทำ gather ด้วยธนูอันเดียวหน่อยครับ ลุงครับ ลุงครับ ผมขอมาทำ gather ด้วยธนูอันเดียวหน่อยครับ โอ้ยขี้งกธนูอันเดียวก็ไม่ให้ เฮ้ยเอาเอาของเข้าในข้างในได้ด้วย เจ๋ง โคลอสเซียมมีอะไรปะ โอ้โหว่างเปล่า มันเหมือนไม่มีอะไรเล่นนะท่านผู้ชม แค่เอาความคิดถึงมันให้หายไปเฉยๆอะแมปเนี้ย สำหรับใครที่อยากได้ลิงก์ไปเล่นนะครับนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ไม่ใช่คอมเมนต์นะ ใต้ล่างคลิปนะครับนะ นะ เอามาหายคิดถึงเฉยๆนะครับนะ แต่แตนก็สุ่มได้แหละ แต่แค่ใช้ไม่ได้เฉยๆ <laughs> เกมโคตรตูดเลย เพลียจริงๆ มันไม่ได้อย่างอื่นมากอย่างเกตสเปคอย่างเงี้ย อืม ก็คลิปนี้นะครับนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะ ถ้าชอบนะครับนะ ดูดิ ดูมันดิ <laughs> อยู่นู่น อาจจะไปหาวะ โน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 อุ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้มันเดินมาหาวะ แย่ แย่ละ เย่ละ เอาแวมไพร์เว้ย โอ้ย โลกาหายไปด้วย โอ้โห เจริญเจริญนะดีโอ มันเดินไปกลางแล้วมันไปกลางแล้ว ประมาณประมาณประมาณ เดี๋ยวผมจะเป็นแวมไพร์ดูท่านผู้ชม อ้าวนึกว่าดีโอเอ้ย ดีโออย่าพึ่ง ไอ้ดีโอ โอ้ยขี้หมา ไอ้ขี้หมานี่ ได้เดี๋ยวรอเกมเปิดก่อนเดี๋ยวเราเจอกันนะดีโอ ยังตูดเลยโอ้โหนี่ก็อีกตัว นี่ไงแปลงร่างได้แล้วต่อได้ไหม กด Z X กด V อะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชมเป็นมันพายแล้วนะ ทำอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชม เย่เย่เย่ เฮ้ยพามาทำหาเลยวะ มามามา ไอ้ใช้ใช้ซาวารุโตะเหรอกระจอกเกินไปแล้วนายอุ้ยต่อยได้กูโดนได้ไงวะ What the fuck เฮ้ย มาต่อยลิงตายเลยเออโอ้ยเกม